หายครับกลับบ้านครับเดินทางไปเลือกปลาครับไปรุ่นครับว่ามีปลาจังไงครับผม นี่ครับผลงานผมนะครับเต็มตะกร้าเลยครับบาทเดียวพี่น้อง สุดยอดครับผม ครับบาทเดียวซาเจ้าของว่ามันขังไว้ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับว่าปลดมาแล้วสิได้เต็มบ่กันแล้วมั่งนี่นะครับเนาะ
อ่ะ ก็พูดไปด้วยสิ ปลามาจากไหน มาจากห้วย จากห้วย
ไม่คงคาป่ะ
คนนี้ไปหาตั้งมานะติ่งดากก็ได้
ครับ ครับผม ถึงไอ้สา
ได้อยู่บะหมี่โล
เดินเต็มกันแล้วมั้ง
โลละแปดสิบบาทปลาตะเพียนรถนี่
ว่าบาทเดียว แม่บาทเดียวอยู่
โลละแปดสิบจ้าปลาตะเพียนนะ
ไอ้แม่ชื่อโลละแปดสิบ ปลาบาทเดียวเต็มกันแล้วมั้งเลย
อาจะมาแล้วพ่อ ยายจะมา
ครับตอนนี้ก็พากันเลือกปลากันนะครับเนาะ นี่ครับตัวไฮไลท์ของงานนี่ก็คือนี่ครับปลาในทองนี่ครับตัวนี้เบลเลอร์เลยครับพี่น้อง โอ้โหครับนี่ครับพอตาอยากให้เอาขึ้นจากสระครับนี่ครับเพิ่นกินปลาน้อย นะครับมื้อนี้สินึ่งแซ่บๆนะครับไอ้น้องครับปลาในทองนะครับ ส่วนปลาตะเพียนก็ไข่เต็มท้องนะครับเนาะไข่เต็มท้องเดี๋ยวจะ นำไปเฮ็ดปลาส้มแน่นะครับปลานึ่งแน่ครับ คือสิคักนะครับเนาะซอยกันเลือกครับ ซอยกันเลือก
แม่เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ปลาในบ่ได้อีหลีเด้
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว
บ่เห็นเลย
เอาไว้ฮะล่ะข้าวจะมาคือได้แล้ว
ระวังลูกมันปักเลย
เอาอันนี้มีสองคลิปเด้อสิส่วนนั้นใหม่กันเลยตะดอง
เออแต่ต่อใส่กันเลย
รถใหม่เออ มันมีไข่เป้า
บ่ต้องทายโดนเดี๋ยว
เป้า ปลาปลาหมึกเนาะปลาบึก บอกว่าปลาตัวใหญ่ไหมเดี๋ยวว่าฮะละก็ฮะล่ะ
จะเห็นปลากุดเห็นมาหนึ่งเดียว
ก็
ครับเพื่อนๆครับ ปลากดครับ
ใส่ไม่ไข่
สุดยอดบ่ครับสุดยอดบ่ ปลากดครับ เดี๋ยวจะแกงใส่หน่อไม้ดอง
ไปแกงน้องแกงน้องปีงแซ่บเนาะ
เดี๋ยวเราจะแกงใส่หน่อไม้ดองวันนี้นะครับ
ตัวเล็กก็มี
ครับก็มาเลือกปลาต่อนะครับเพราะปลานิลปลานั้นยังหลายอยู่นะครับในแหนะครับ เลือกเพื่อจะไปเฮ็ดแห้งนะครับไปเฮ็ดแห้งไว้ตาก กินกับส้มตำตำบักหุ่งนะครับหรือทอดสดๆนะครับ ครับไอ้น้องโอ้พิกัดอำเภอเต่างอยด้วยครับสกลนครครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังนะครับ wangkham family ครับ ปลาในบ่อ <laughs> นะครับปลาในบ่อในสระตาเลี้ยงไว้ครับ
อย่ามาอย่าไปใกล้นะมีแต่เพียนมีแต่
วานบาทเดียวนะครับ ได้โจมขึ้นนะครับวานบาทเดียวได้โจมขึ้น นะครับสุดยอดเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อครับเด้อ ฝากถึงอกถึงใจนะครับเนาะ กดกระดิ่งนำนะครับเนาะจะได้เพิ่มคลิปต่อไปนะครับเนาะคลิปมวลๆต่อไปครับ สวัสดีครับผม